เอา สิหลุดออกมาเลยนี่ เฮ้ย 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 อยากออกครับ เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อึ๊บ นะ สวัสดีครับ อยู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม เฮ้ย สาว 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 ตามพ่อ ตามพ่อ ตามพ่อไปเลยนี่ โอ้โห ไปแล้วครับ ดู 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 ตามพ่อไปแล้ว พ่อครับ ถ่าผมนำครับ เอา ไปแล้ว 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 ถ่าหนูนำพ่อ ถ่าหนูนำ พ่อ มีเสียงอีก เฮ้ย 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 ดูหลังครับ ป๊าด จำม่ำครับ เบิ่ง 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 เอา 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 ยังสิออกมาบ่ เอา เอา อยากออกมาเด้นี่ เฮ้ย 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 เปิดให้ผมเลย เปิดให้ผม เอ้ย เปิดให้หนูเลย เพิ่นว่า โอ้ย ให้ผมเลย เพิ่นว่า ลืม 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 เอา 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 สิหลุดออกมาเด้นี่ เฮ้ย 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 อยากออกครับ อยากออก หนูอยากออกแล้วครับ ตากลมใสกิ้วมาครับ เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ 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 เอา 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 ออกมาแล้ว ข้างหนึ่งออกมาแล้ว เอา เอา ฮึบ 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 คันเนียงครับเสียเนาะหนู เอา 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 ถึกแฮง ดูคุณแม่ครับ ถึกหลายครับ ถึกหลาย ไปทางไหนแล้ว ไปหาพ่อแล้ว จะมาฝั่งนี้ครับ ไปแล้ว ไปกวนพ่อเสย โอ้ย หนู ไปกวนพ่อทำไม ไปกวนพ่อครับ ไปแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มาแล้ว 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 ฝนตกครับ โดนฝนคึกมาก ช้างน้อย แต่ดีดไม่มากเท่ามิ่งครับ ถ้ามิ่งนี่ดีดแรงมาก พ่อให้หนูช่วยป่ะพ่อ หนูน้อย เฮ้ย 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 ดูคุณแม่ก็ยืนนะ เพิ่นนะ ไปเล่นเองอยู่พุ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮิบเฮิบ ปั๊บ เปิดให้หนูออกไปเลยพ่อเปาเปิดให้หนูออกไปเลย หนูจะไปหาผู้บ่าวมิ่ง โอ้โหดูพุงแม่ดูด้านหลัง เอ้ยก็เห็นอย่างนี้เอาเอา เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอึบ หนักพุงลุกขึ้นมานี่ฮึบ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเฮ้ย เอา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  หนักพุงครับหนักพุง หาพ่ออีกแล้วเนี่ย ฝนตกมาก็แฉะเป็นเรื่องธรรมดานะครับหน้าฝนนะครับฝนตกมาก็แฉะเดี๋ยว ไม่นานครับหมดฝนแล้วเป็นหนาวแล้ว ตัวอ้วนมากครับแม่ เนี่ย ย่างไปย่างมาโอ้ นมอยู่ทางพี่นมอยู่ทางพี่เดี๋ยวไปอยู่หลังแม่ ไปทำอีหยังแม่น่ะไปดมตูดแม่อีก มือ โอ้ย ไปหาคุณพ่ออีกแล้วหาคุณพ่ออีกแล้วสาวน้อยชายทอง คุณแม่ก็อารมณ์ดีครับฝนตกอารมณ์ดีมาก แม่ก็โยกโยกโอ้ แม่ก็โยก สาวน้อยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอา สิออกไม่ได้เด้นี่สิออกไม่ได้เด้นี่ ออกมาแล้วครับหนึ่งขาครับออกมาแล้ว ไอ้ยะเฮ้ยเอา ถู ถู เอาเอา นั่งโชว์แล้วนั่งโชว์นอนโชว์แล้ว นั่งโชว์นอนโชว์แล้วเอายกล้อ ยกล้อเอา หนึ่งสอง ถ้าเป็นมิ่งนี่คือจะพังหมดแล้วล่ะ รั้วไม้นี่ เบิ่งท่าเพิ่นถูเอา เอาถูถู คุณแม่ก็ยืนลุ้นนะครับ ลูกสาวโอ้เดี๋ยวไหวมาแล้วเดี๋ยวไหวมาแล้ว พวนนะ อ้อยหวานๆนะครับผม จาก คุณแม่ยาดานะครับแล้วก็มีกล้วยนะครับจากแม่สมพิษแล้วก็แม่หนึ่งสุดาพรนะครับผม ส่งให้ลูกสะใภ้คุณแม่บอกโอ้โห พูดนะ เบิ่งหนังข้อแม่เอ้ยเป็นจำๆอยู่ เบิ่ง ดูหนังครับเป็นจ้ำๆเลย เป็นร่อนๆเลย อันนี้ทับทิมกรอบครับทับทิมกรอบ ตาใสแป๊ว ตากลมมากครับตาสวยครับถ้าเป็นคนเนี่ยคนสวยนะครับตากลม ตากลม เฮ้ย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 เออ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม พวกมีเสียงคู่อีก โอ้เฮ้ยไปไหนนั่นไปไหนนั่น ข้านไปไหนนั่นเฮ้ย กลับมาก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้เล่นไปแล้ว เป็นเรื่องธรรมดานะฝนตกช้างน้อยก็ ดีใจครับเดี๋ยวเล่นน้ำโอ้ยถอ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 ยโอ้โหโอ้โห โอ้คุณนะ ถึกแห้ง คึกมากครับแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คำไหนจะพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับผม EP นี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ